พ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะตอนนี้กำลังจักหน่อไม้สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แม่น้องอเนยกำลังสิแกงหน่อไม้เนาะ
สบายดีพี่น้องมาน้องกันเลยไปหานะมือมีบาทเบิดได้หน่อยเดียวนึงนะ
ได้บ่หลายปานใดเนาะ
บ่หลายไปหอบที่ไปนั่น แต่หน้าผู้เกี่ยว
แกงใส่หมักบวบพี่น้องเอ้ย
แต่บ่อื้อน้ำ
ผู้กินก่อนก็กินแหละหิวข้าวแห้ง <laughs> กินข้าวอะไร
หิวข้าวบ่ มันบ่ายแล้ว
ถ่ายกินแกงหน่อไม้ก่อนกว่านี่ พดแล้วก็แกงเนาะเด้อ
โถแกงเลย ทำไมเก็บอันยังมากยังเก็บผักบกมาเก็บ
เก็บผักบกมา
ผักบกตำเป็นข้าวเบื่อเนาะ
แม่นยานางบ่มี
ผักบกตำเป็นข้าวเบื่อแทน
ยานางอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ยอยู่ดงพูน บ้านเฮาบ่มีดงเนาะ บ้านเฮาบ่มีดงก็เลยบ่มียานางน้องตอนนี้ก็ใส่บวบลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ ใส่บวบอ่อนลงไปเลยเนาะ
ข้าวเบื่อแล้ว
ข้าวเบื่อแล้วก็หมักบวบลงไปพี่น้องเอ้ย ไปตาแซ่บไปตานัวพี่น้อง แล้วก็มี อันนี้เป็น ผักขะแยงอ่อนพี่น้องเอ้ยผักขะแยงน้อยป๊าดโธ่ ความแซ่บความนัวพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อซีมือแม่น้องอเนยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น้องไม่ไปหาแกง
แม่น้องเอาเนยไปหาแล้วก็มาแกงเนาะ เพื่อความแซ่บความนัวน้ำไม้สดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งดูสิคนให้มันป้าลุงเบิ่งดูเสืออยากน้ำนี่ จะน้ำลายลายน้ำแน่
ป๊าดโทษใส่ฟักทองแล้วก็
หมักบวบแน
หมักบวบเนาะพี่น้อ่งเนาะ
หมักพริกล้อน้ำกระดูกโดด
โอ้ลูกโดดอีก
น้ำลายลายอยู่ดอกพระเห็นก็ได้
โธ่ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้
อาหารมันนอกบ้านหน้าเฮาแซ่บๆเนาะ
อ ซ้ำนี่ก็รู้ลาแหละอันนี้เป็นอาหารนิยมของคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ
อาหารโปรดแล้วนี่
ของโปรดของนิยมของคนลาวเนาะ ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง เพื่อนเฮาบ่ได้กินผงนัวหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮาผู้เดียวที่กินหลาย <laughs> ติดมาจากโนนสูงอยู่โนนสูงเพิ่นกินหลายเนาะ เฮาก็เลยเห็นเพิ่นเฮ็ดและแซ่บเฮาก็เลยลองใส่หลายลองเบิ่ง
ซิม ขา
ขาดปลาแดก
แดกแซ่บปลานัว
ปลาแดกแซ่บปลานัวพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย กลิ่นเหม็นหึงหึง บางคนก็หอมหึงหึง
แต่ได้ก็อยากเพิ่นเข้มนะจักหน่อยนี่จ้ะ
โธ่ ใส่น้ำยานางลงไปขุนเอเล่พี่น้องเอ้ย โธ่สำสิแซ่บ ร้อนๆแกงหน่อไม้ร้อนๆ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้อง ใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุง อุ้ยยังลอย
บาทนี้เฮาก็สิเทลงดูได้บ่ได้สอเด้อ
เทเลยพี่น้องเอ้ย
เอาแบบอันนี้จงไว้น้องต้านนะน้องต้านไปหาน้ำเฮาเด้ เขาเลยว่าเอื้อยกินเบิดจงไว้น้องต้านนำ
<laughs>
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปวดคน
ตอนนี้เฮือนกำลังค่อยโลเลโลเลพี่น้องเอ้ยคือมันสิล่มนะมันล่มแห้งพี่น้อง ชิมมาก่อน
มาเด้อพี่น้องกินแกงกันไว้น้ำกันพี่น้อง
ตักข้าวให้น้องอันเนยก่อน
หาน้องอันนี้น้ำ
น้องอันเนย
ข้าวกันเหนียว
นางน้ำตาล
เอาข้าวเหนียวน้ำ
มันห่อนเด้อมันห่อนเด้อ อันนี้ข้าวห่อน
ไม่ได้กินข้าวเจ้า
เจ้าพระเจ้า
ตักเอาเลย
เดี๋ยวพี่น้องแกงหน่อไม้ห่อนๆโอ้ยบ่ต้องจ้ำเด้อ
จ้ะ
อย่าจ้ำนะแกงหน่อไม้
มันหน่อยนะพี่น้อง
ย่าน
เลยกินน่ะ
ตาโตออกสีเข้ม
มึงจะหายังเสามาแรก
มันไม่ใช่นะประตูใส่น้ำตาลบอก
ฮะ
จะหายังมาแรก
จัก เพราะว่าเด้
จ้ะ อ้วนก็แก่แต่มาแรกไม่จะเข่า
เราซ้ำบอกกินแต่เขาจ้า
เออตั้งแต่ป้าแง่กับบ่แดงเลยเดี๋ยวนี้
ไปต้องไปสู่กูเด้อ
เออเออเออ
มันลงนะ
เอาไปยางมันจะเข้า รับมาเคี้ยวน้ำบ้าง
บอกได้ค่ะ
เขากระตาเนี่ยนี่นะ
อย่ามันปิวไปเบิดเลย
หอมมาเด้อ
อยากกินอะไรลูกหนึ่ง บวงเพชรเอาบวงไปเลยลูก นั่งไปเอาลูกนั่งไปเอา
เนี่ย ตอนนี้กำลังหิวข้าว
ใช่แก
แมน
เขาถาม โอ้ยทำไมทำแล้ว แกได้แกง
หิวข้าวแห้ง
ทำไมทำมา อันน่ะ หมูบ่วางเลย
พี่น้องเหรอ
แซ่บแซ่บ น้องเนยหิวข้าวแซ่บเองเลย
เมื่อนี้มันพัก ใบบัวบกเนาะ แก้ซ้ำในได้เนาะ กินเลยน้องพุทธิไปซ้ำใน
เศร้าซ้ำแล้ว
ได้หรือเปล่า
เออ
จะขึ้นก็ไม่อีก ก็ไม่บอก
ขี่รถขึ้นนั้นต่อแล้วหมอเก่ง
อืม
เลียนแบบก็ได้ดอกพี่น้องคะแนนเนี่ย ทีนี้บอกเอา ปีนบ่ได้คือเพิ่น เพิ่นปีนผู้เดียวจ้ะ
เรื่อยๆปีนน้ำมันขังนะ
มา ปีนขอบทางบ่ นี่งัวควาย
ทั้งห่อนทั้งแซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ มีผักมีหญ้ากินน้ำ
มีใบบัวบกเนาะ
แกงหน่อไม้บัดฮ้อนๆ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วเนาะ ก็สิพากันหิวข้าวแน่
ตอนนี้กำลังหิวพี่น้องเอ้ย
พี่โชคพี่น้องเอ้ย
กับแม่
กินข้าวกับบ่ฮ้อตายเลย ใช้ข้าวเหนียวบ่ได้มาสู่ละสาวกินบ่
เอามา หิวข้าวก็เลยว่ามาเด้อมาเด้อเขาก็ลุยก่อนเลย
กินข้าวกับบ่ได้ฮ้องกัน พี่น้องพี่น้องบ้านเมือง
เป็นใช้เอาไว้เลยโลเล่โลเล่โล
โลเล่โลเล่มา
โอ้ โอ้โอ้
เพื่อนแห่งคุ้ยโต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 
มาเห็นแต่คุ้ยชนะ
คุ้ยโลเล่โลเล่อยู่
ใช้เปิดให้จ้ะ ล่มผัดแล้วมันช่วยอันนี้กับหัว
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ แกงหน่อไม้บ่ได้ใส่ยานางบ่
ใส่ใบมาอันผักบงโอ้ยยานางบ่มี
เพื่อนกะสีเสาห้อยไฟหยางมากับข้วยแล้ว มันตึมตับตึมตับตึมตับ
ไปเราเลยเราเลยปะ
กินเลยนะ กินข้าว กินมาเบิดเด้อ ส่งมาให้น้องแล้ว
ส่งแล้ว น้องไปหาอยู่
โอ้ย
ไปตรงนั้น
ด่ามาเป็นแท้
หาหน่อไม้นำกันบ่
มันแห่งคุ้ม เขาไปหาทางเหนือมีแต่ยอดบักใหญ่
ไปช่วยคือเฮากับบักเติกบ่ทันแล้วเข้าไปแต่เช้า
ทำแคนนี่
ตื่นนอนนะเข้าไปโลดก่อนสิได้
ทำแคนทำแคน พิมพ์กับหยามันกะโจนเต็มตาเมื่อ
ตาเขาเนาะ
ผู้ไปแหลกตัวร้ายตัวใส่
แต่ไปต้มปลาแดก
แล้วพี่จะไปเอาน้ำกัน
ยังร้อน เอาไปส่องแรงที่เห็นเนาะ ทางเหนือทูโตเคยไปอยู่บ่
ไป
เนี่ยเขาก็เอา
ไปหอกก ไปหอกกให้ใหญ่พุ่นเนาะ ไป
นั่นน่ะไอ้รอยอามานมีแต่สามแคนป่าเอ้ยบักคำว่ะ เมื่อไปหาน้องไผ่
อืม น้ำนะ
เงียบไปได้เงียบไปคนนี้ ที่ได้ละคือบบึ้นบึ้นบ่ ไปกับเอาบ่
พากินข้าวแล้วล่ะก็สิเมื่อบนด้วยนั่นน่ะ อร่อยทั้งอ้อย
น้อยทำอย่างเงี้ย ข้าวมาอย่างนี้
บัดถูปลาชุมากินจำปลาขักๆเด้อจูเด้อ
ดูของเราแม่
แต่บักต้อย เบิ่งจ้ะ ท้ายใหญ่มันอันนี้
ใส่สงกรานต์ในตัวมันว่ะ
โอ้ยคนถึงบ่มาหาคบหาลูกแต่บ่
ใส่สงกรานต์ เมื่อเนี่ยวันที่22เลยเจ้าหากับสงกรานต์
ตั้ง
มาอีแต่สู้ต้องหาในใด
อืม
ป้าคุณมาไวแต่ว่า
แม่นบ่บ่จะหนา
อืม
จำเลย
หาเดือนนี้แล้ว
ก็เดือนหน้าบอกแม่บอกต้องหน้า
อืม
ชนะบ้าง
โอ้ถ้าจะบ้านสงกรานต์จะไม่น่าเลย
ถ้าบ่จะหนา
อืม
แล้วไม่ทราบ
อ่าโอเค
เสียงเนี่ย น้องซีเสียง
ว่าระวังมืออื่นมือหื่น
อืม
เพื่อมืออื่นมือหื่น
สงกรานต์น่ะ 11 12 13 34เดือนหน้า
นอกเขานะ
มาถึงแล้ว ให้แกล้งเกลียดแล้ว เอาข้าวหน่อยจ้าเอา
ยังได้แบบ
ก็หมอก็กระลำ
คืนนี้กูนอนวัดจักมันยังตก ไว้ตามตะลึมเติมต่ำลงแถวน่ะ
อืม
ลมแห้ง
มาลมแห้ง
พี่น้องเนี่ยยอดสะน้องใต้
จะได้เก็บ
ก็นั่งเว่ากันกับแม่บุตรจน บ่ายโมง
แล้วพอจะตรงไหนว่า
เจ้าก็เว่ากัน จนสวยเป็นจะเมื่อ ที่เคยปฏิบัติธรรมอยู่ ลงผู้สามคืน
ลงผู้ไปดูเนาะ
ได้พระอาจารย์ก่อน ถ้าความไหนไปเขาก็จะ
อืม พี่น้องแซ่บไปเลย
ปัญหาเก็บผักเหลือก
แซ่บพี่น้อง นานๆกินข้าวน้ำกันห่วมผ้าพี่น้อง
ไปบ่อยนางคือ
กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยพี่น้อง
พี่น้อง
ไปบ่
สิกินต่ออีกพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
ต้องสนี่พร้อมเด้อพี่น้อง
นาสนี่คือขาวแท้วะ
เอาวะ
ขาวกว่าหมู่ในวงเลย
เพอเวอร์อยู่เนาะ
น้องทั้งหนาใหญ่
เพ้อเวอร์
หนาใหญ่มันเลยเห็นซัดพี่น้องอ่ะ
นาสำเหลี่ยมเซาเลยสบายดีพี่น้อง